หนาเหรอ เฮ้ยดีวะ ก็วันนี้เอา3ประตูนะแคมเดี่ยวเทอร์โบนะครับลูกค้าเอามาให้แก้ทั้งหมดทุกอย่างเลยอาการทุกอย่างเลยคันเร่งก็คาไม่ได้แต่หลักๆเลยคือรถมันวิ่งเหมือน NA แต่มันเป็นเทอร์โบ04นะครับชุดก็เป็นชุดลูกค้าซื้อมามือ2ก็ใส่รถเข้าไปก็หน้าตาประมาณนี้แต่ว่าเอามาลอง run แรกก่อนที่จะแก้ไขอะไรเลยนะก็ไปดูแรงม้าที่ได้ก่อน run แรกเลยอันนี้คือยังไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะครับรอบก็จะใช้ได้ประมาณนี้ก็เริ่มร้องละแล้วเดี๋ยวจะแก้ไขอะไรหลายๆอย่างอะทั้งเรื่องระบบไฟเรื่องส่วนผสมก็เดี๋ยวจูนใหม่เลยเรียกง่ายๆว่าเดี๋ยวจูนใหม่เลยดีกว่าแต่ว่าคันนี้ เราได้จูนถนนเพื่อทดสอบว่าคือทดสอบให้ลูกค้าเห็นนะว่าเราจะแก้ได้จริงไหมก็เราได้มี ROM อีกตัวหนึ่งเป็นตัวของทางผมเองเลยนะครับที่พี่เบิร์ดจูนแก้ให้นะครับก็เดี๋ยวลองดูว่า ROM ตัวนี้มันจะได้ประมาณเท่าไหร่อันนี้ boost 0.28 0.3 ประมาณนี้นะอันนี้ boost 0.3 นะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยน ROM แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีก run หนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็คันนี้ลูกค้าเขาหวังไว้ประมาณสัก180ม้าผมไม่รู้ว่าจะถึงไหมเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยน ROM 2ก่อน โอเคครับก็รัน2ก็วัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยละบูทเท่ากันตัวแปรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเปลี่ยนแค่ ROM กราฟแรกนะครับแรงม้าจะเท่ากันก็จริงแต่ต่างกันที่จุดหลังนิดหน่อยก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่เห็นได้ชัดก็คือเส้นสีน้ำเงินเป็นเส้นเป็นไฟล์ที่จูนใหม่จูนถนนนะครับส่วนรัน0เนี่ยสีแดงเนี่ยก็คือเป็นเส้นที่ลูกค้าได้จูน dyno มาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเส้นสีแดงช่วงนี้แรงม้าก็จะต่างกันชัดเจนแรงบิดก็จะต่างกันชัดเจนครับก็สรุปว่าโดยรวมเนี่ยสีแดงคือจูนส่ง dyno มาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าขับก็ยังไม่ค่อยเนียนคันเร่งยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าพอมาขึ้น dyno เทียบกันแล้วเป็นยังไงแต่ว่าก็เลยลองจูนถนนให้ลูกค้าใหม่อีกรอบนึงก็ผลก็คือเป็นอย่างนี้ครับช่วงเนี้ยที่ต่างกันชัดเจนส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือถือว่าเหมือนกันค่อนข้างที่จะแบบไม่ต่างกันมากเลยครับแต่ตรงนี้จะต่างกันเยอะแรงม้าแรงบิดไม่ต่างนะครับอย่างนี้เรียกว่าไม่ต่างแต่ว่าขับแล้วรู้สึกได้ช่วงนี้แหละครับชัดเจนก็สรุปได้ว่าจูนถนนแก้ให้ลูกค้าในตัวแปรเหมือนกันก็คือ boost เท่ากันไม่ได้แก้ไขอะไรไม่ได้เพิ่ม boost เลยก็ 0.2 กว่าๆนะครับก็ออกมาที่แรงม้าเท่ากันแต่มีเนื้อให้ใช้ไวขึ้นก่อนที่มันจะบรรจบกันตรงนี้ของเดิมเนี่ยเป็นแอ่งด้วยนะครับของเดิมเป็นแอ่งด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะรู้สึกเบื่อๆหน่อยนะครับก่อนที่ลูกค้าจะมาหาผมก็มีปัญหาเรื่องรอบไม่นิ่ง
ขับแล้วมันหัวทิ่ม
แล้วก็ยกคันเร่งแล้วหัวทิ่มเติมคันเร่ง
เติมคันเร่งก็หัวทิ่ม
คือรถมันมีอาการแบบกระเด้าอะครับแต่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยที่จูนใหม่ก็คือจูนเนียนแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้สัก180ม้าก็เดี๋ยวมาตามดูกันว่าผมจะแก้ไขให้ยังไงได้บ้างแต่ว่ากะไว้ว่าจะเพิ่มบูสต์สักประมาณ 0.6 อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคฝากด้วยครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราออกไปลองขับดูตอนแรกคันนี้เนี่ยบูทได้ประมาณ 0.25 นะประมาณ 0.2 กว่าๆ25 อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เปลี่ยนสปริง wastegate ใหม่ละแต่ก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะ boost ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเอาไปลองดูก่อนแต่เราเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยอะครับอ๋อเดี๋ยวเติมน้ำมันด้วย E85 ไหมเดี๋ยวดูในใบก่อนมีใบเสนอราคาของเรานี่จะเสนอราคาลูกค้าก่อนตลอดนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเดี๋ยวจะมาถึงปุ๊บแล้วลักไก่ทำเลยอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับแต่รถขับง่ายขึ้นเยอะอะรู้สึกใช่ป่ะ ไม่กระตุกไม่กระเด้าละ
ตอนแรกหัวทิ่มวินมอไซค์หันมามองอะ
ใช่ใช่ยกคันเร่งนี่หัวทิ่มเลย
ยังไม่ทันยกเลยเหยียบไปก็หัวทิ่มแล้ว
อ่า ได้อยู่นะ 0.5 นะ เดี๋ยวลองดู รู้สึกว่าแรงขึ้นไหม
แรงขึ้น
มันต้องแรงสิเพราะว่าเราเพิ่มบูทแต่ว่าบูท2กว่า 0.2 กว่านี่ก็150 ม้าหน่อยๆนะ เราลองบูทดูนิดนึง เกือบ 0.6 นะ
อืม
เกือบ 0.6 นะได้อยู่นะได้อยู่เมื่อกี้เห็นเลย 0.6 กำลังดีอ่ะแต่เดี๋ยวต้องดูในคอมอีกทีนึงนะเพราะว่าเกรดตอนนี้ไม่รู้แท้หรือเปล่า เดี๋ยวลองบูทดูนะ รอบเดียวพอละ โอเค 0.5 กับอีกครึ่งหนึ่งเกือบ 0.6 โอเคแล้วล่ะจริงๆขับใช้งานนะบูทประมาณนี้ก็โอเคนะก็เมื่อกี้ก็ลองบูทไปแล้วนะครับก็ประมาณ 0.55 แล้วกันก็ไม่ถึง 0.6 แต่ก็ใกล้เคียงอ่ะนะครับจริงๆแล้วใช้งานบูทระดับนี้ก็โอเคแล้วนะเพราะว่าถ้าเทียบกับบูท 0.25 กับบูท 0.55 เนี่ยมันก็ต่างกัน3จุดเลยนะถูกไหม25 35 45 55ต่างกัน3จุดก็ถือว่ารู้สึกเยอะอยู่นะเดี๋ยวต้องให้เจ้าของลองมาขับเองก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวต้องไปเคลียร์บนไดโน่อยู่แล้วนะครับโอเคงั้นตามนี้ถือว่าคันนี้พร้อมจูนละโอเคครับสวัสดีครับ ได้แล้วล่ะ
โอ้
รู้สึกวิ่งดีกว่าเดิมเยอะ อันนี้มัน 0.5 หน่อยๆ
ใช่เริ่ม
วันนี้มารอบสองนะ คันนี้ซื้อโปรโมชั่นไว้กับเลสเปคนะครับ อันนี้มาใช้โปรละ กลับไปแก้เรียบร้อยหลังจากที่ตอนแรกแรงม้าที่ได้ 154 แรงม้านะครับ แรงบิดที่ 18.16 ก็ตอนนี้เรากลับไปแก้แล้วก็เพิ่ม boost ขึ้นมานิดนึงนะครับ 154 เนี่ย boost ประมาณ 0.3 นะครับ ตอนนี้เราเพิ่มประมาณ boost ประมาณ 0.7 ก็ขึ้นมา 204 แรงม้า แรงบิดขึ้นมา 25 สุดท้ายก็คือส่งงานคันนี้นะครับ ให้ลูกค้าไปใช้ที่ประมาณเนี่ย 204 แรงม้า คิดว่าลูกค้าน่าจะ happy นะครับ กับเทอร์โบท่านี้ไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะครับ ขับสนุกแล้วล่ะ อันนี้น้ำมัน E20 นะ ต้องบอกงี้ก่อนเลย น้ำมัน E20 โอเคครับ มีโอกาสเราต้องแก้แอร์นะ
แก
แอร์ไม่ค่อยฉ่ำพัดลมมันก็แค่กับพี่เอาเข็มไทยมัดไว้ให้หน่อยอย่างเงี้ย เราต้องเปลี่ยนเป็นพัดลมทรงอื่นที่มันบางกว่านี้ แล้วก็แรงกว่านี้
ก็คือมันระบายไม่ทันใช่ไหมพี่
เออใช่
มันระบายไม่พอ
ใช่ อ่ะ มา วันนี้มารับรถนะ
ได้ครับ
อันนี้เราชื่ออะไรนะ
ชื่อน็อตครับ
น็อต โอเค ก็น้องน็อต ก็ทำเทอร์โบมานะครับ จากที่ไหนเราไม่กล่าวถึงแล้วกัน แต่ว่าตอนนั้นเท้าความไปหน่อย ตอนนั้นทำออกมาแล้วมันประสบความสำเร็จแบบไหนยังไงแค่ไหนบ้าง ตามที่คาดหวัง
ตอนแรก กะแบบงบน้อยแล้วก็จะจบครับแต่งบน้อยไม่จบสุดท้ายก็ต้องมาจบที่พี่ออฟครับ
แล้วล่าสุดที่จูนมาเนี่ย boost เท่าไหร่
บูส0.4ครับ
0.4
ใช่ครับแล้วทีนี้พอขับได้ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับรถมันก็มีอาการกระตุกกระตุก
ก็คือหลักๆมาแก้เรื่องรถขับยากด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วก็ตามหาแรงม้า
ใช่ครับ
จริงๆเราคุยกันไว้ 180 ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเป็นไง เกินคาดไหม
เกินคาดเลย
เออ จบไป 200 เท่าไหร่วะ
204มา
204 ม้านะครับ ก็ boost เพิ่มไปเป็น 0.7 สำหรับไส้ standard ก็ขับถนอมถนอมหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
มันจะได้ใช้ได้นาน แล้วเป็นไงอาการขับเนี่ย
ขับง่าย
สตาร์ทเครื่องเป็นไง
นิ่งนิ่งกว่าเดิม
เอาตั้งแต่สตาร์ทเครื่องเลยดีกว่า
<chuckles> นิ่งกว่าเดิมเยอะพี่รอบไม่สวิงขี่ง่ายครับ
คันเร่งเบาเท้าไหม
คันเร่งเบาครับ
เออ
ปล่อยคลัตช์เฉยๆแล้วก็ไปตอนแรกๆมานี่ปล่อยคลัตช์เป็นดับเลย ยิ่งเปิดแอร์รอบนี้ตกไปเหลือแค่300-400รอบ
อันนี้เราไม่ได้เตรียมกันนะ เรื่องจริง
นี่เรื่องจริงเลย
เออ คือกอคันเร่งไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
หน้าทิ่มอย่างเดียว
ใช่ครับ
พอยกคันเร่งปุ๊บหน้าทิ่มเลย พี่ขับพี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ
มันนึกจะตกก็ตกไปเลยนะ
โอเค เดี๋ยวออกไปลองนอกลองบูธเล่นดูนิดๆหน่อยๆแล้วกัน
ครับ
ให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะนะ เราไม่ต้องขับเร็วมากใช่ไหมเพราะรถมันเยอะ พี่ก็คิดว่ามันจะได้สัก180ที่หวังไว้มันก็หวังไว้แค่นั้นแหละจริงๆแล้วอะ 190อะไรอย่างเงี้ย
หวัง ผมก็หวังแค่180ก็ได้แล้วพี่มันเกินคาดเลยชอบเลย
นี่ถ้าพี่ตั้งลำเองตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะมากกว่านี้อีกนะ แต่ไม่เป็นไรมาทางนี้แล้วมันกลับตัวไม่ได้แล้วไง
เดี๋ยวไว้ค่อยตั้งใหม่
ขายชุดนี้
ครับ
ขายชุดนี้เลย เอาทุนคืนก่อน แล้วก็ตั้งหลักใหม่
3,000 รอบก็ติดเลยนะ
ฮะ
3,000 รอบบูทก็ติดแล้ว
ติดแล้ว
แล้วก็ผมบางที4,000เกือบเกือบ 4,500บางทีมันถึงจะติดนะพี่แล้วแต่อารมณ์
อ่า ดึงเล่นแค่ทีสองทีไงขับง่ายไหม
ขับง่ายเลยถ้าอย่างนี้รถติดสบายเลย
เออ
ตอนนั้นมาโอ้โหรถติดก็ทรมานเลย
<laughs> เสียดายเร่งให้ไม่ทันทริป ที่ไปเที่ยว
ไม่เป็นไร
พี่รื้อเข้ารื้อออกอยู่3-4 รอบอ่ะ
เข้าใจพี่
มันต้องไล่ไง
ว่า รถมันมีปัญหามาไงพี่
ใช่
เป็นคนทำพี่ก็อยากให้จบเลย
อยากให้มันออกไปดี
ถ้าเกิด ได้ถ้าเกิดออกไปไม่ดีเป็นอะไรขึ้นมา เดี๋ยวก็หาเดี๋ยวผมก็ต้องมาโทษพี่
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องลูกค้าทุกคนน่ะพี่ก็เข้าใจเรานะลูกค้าทุกคนอยากให้รถเสร็จเร็วทั้งนั้นแหละ
ได้
เพราะว่าอยากขับคิดถึงรถ
ได้คิดถึงครับ
เออจอดอยู่อู่นานเนี่ย แต่ในมุมอู่เนี่ยก็ต้องอยากให้รถมันจบจริงๆ
ครับ
ถ้าไปซีเรียสกับเรื่องระยะเวลามากบางทีงานมันก็จะไม่เต็มร้อยไง
ตอนนี้ต้องปิดแอร์
ปิดสิเดี๋ยวพี่ปิดให้
พวกกล่องล้อมนี่จูน เดินหอบได้ไหมพี่
ได้ครับแต่หอบมันก็จะขับยากเรียบๆขับง่ายเวลาออกตัวเวลาอะไรอย่างเงี้ย ไปเลย บู๊ยังไม่ทันเต็มเลยเราเปลี่ยนเกียร์แล้วแต่ไม่เป็นไรไปฝึกหัดขับดู
ได้
แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันแตกต่างมากน้อยแค่ไหน
ได้
สรุปแล้วเป็นไงเสียตังค์คุ้มป่ะ
คงไม่ใช่
พี่ก็ว่ามันคุ้มนะถ้าเป็นพี่พี่ก็ว่าคุ้มนะอย่างน้อยก็ไม่ต้องแก้ใหม่อ่ะ
มันจบแล้วพี่
โอเคถ้างั้นปิดคลิปเลยขอบคุณน็อตด้วย
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ